สอบสามเณรภูเมศเวชพันธ์พ่อจ้างเล็กเวชพันธ์พร้อมครอบครัว ถวายปัจจัยห้าร้อยบาทน้ำดื่มสิบเก้าแพ็คกระหล่ำปีหนึ่งถุงใหญ่ผักบุ้ง หนึ่งถุงใหญ่ต้นหอมผักชีหนึ่งถุง ตังโอหนึ่งถุงฟักทองหนึ่งถุงพริกหนึ่งถุง ส้มเขียวหวานหนึ่งถุงมะกอกหนึ่งถุงพริกหยวกสองถุง คุณแม่วรจิตวงก่อบ้านน้อยนาเวินข้าวสารหนึ่งกระสอบผักหนึ่งถุงคุณอุบลวันนนทบุตรจากอุบลราชธานีน้ำดื่มคิดตันห้า วราพรลัทธิโรม พ่อ เรืองใจแสงสีคุณแม่เกสรวงเล็บคุณแม่ชีในบ้านไผ่ใหญ่ ข้าวกล้องหนึ่งกระสอบข้าวสารเหนียวหนึ่งกระสอบข้าวสารเจ้าหนึ่งกระสอบ คือพุทพุทธาเนี่ยมะขั้นในสิบแปดกิโลกรัม อนุโมทนาสาธุนอกจากนั้นโยมแม่วันนา มานิตยกุลคุณโยมปีนิดามานิตยกุลคุณโยมพศวัต มานิตยกุลคุณโยมปฏิมาพรเหรียญทอง ของญาติญาติของคณะนำกัปปิยภัณฑ์มาเข้าโรงครัว น้ำส้มสายชูสองแกนลอนน้ำมันพืชสองลังซอสหอยนางรม สองแกนลอนซีอิ๊วขาวสองแกนลอนน้ำจิ้มสุกี้สามแกนลอนวุ้นเส้นเก้าถุงน้ำตาลทรายหกแพ็คไข่ไก่ห้าแผงน้ำดื่มห้ารังสกอตไบรท์หกแพ็คน้ำดื่มห้าสิบรังสามพันบาทแปรงขัดห้องน้ำ ยี่สิบสามอันทิชชู่สิบแพ็คผ้าห่มห้าสิบผืน ไฮยีนซักผ้าขาวสามสิบห้าขวดพริกไทยขวดหนึ่งแพ็ค แล้วก็ผ้าห่มอีกห้าสิบผืนอนุโมทนาสาธุ นางสาววาสนาโพธิวงศ์พร้อมครอบครัวจากตะการพืชผล ร่วมบุญปฏิบัติธรรม ทุกอย่างทุกรายการในหนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ในโอกาสนี้พร้อมแล้วต่อไปเข้าสู่พิธีการบูชาพระรัตนตรัยบูชาดอกไม้ บทสมาทานศีลต่อนอกพอมีแต่ผู้รักษาศีลอุโบสถมีแต่นางปฏิบัติธรรมแล้วเนาะ เอ่อ ถวายสังฆทานแล้วก็ค่อย อัญเชิญเทวดามาฟังธรรมอาราธนาธรรมณวันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูปริยัติวีราภรณ์ เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจ รักษาการเจ้าอาวาสวัดบ่อเจนเองได้เมตตาเป็นองค์ปารภธรรมโอกาสนี้พร้อมแล้วขอกราบอาราธนา ที่ธรรมาสน์ แสดงธรรม ให้พ่ออุบลเนาะ โอกาสนี้พร้อมแล้วขอเจริญพรคุณพ่ออุบลภารมาศ เดี๋ยวให้เป็นเกี่ยวกันไงนั่งลงกันเจ้าเออ เจริญพรคุณพ่ออุบลภารมาศเป็นประธาน จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพร
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่องสองพันกว่าปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันกว่าปี ที่พ่อ จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันกว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนา พาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา มาลาดวงดอกไม้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนล้อน พวกข้า ปานงกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ลำดับต่อไปขอเจริญพรคณะเจ้าภาพ มีคุณแม่ชีนครพ่อสุนทรแม่ท้าวรแม่ดอกแก้ว นางประยงพ่ออุบลแม่ไฟ ดอกเตอร์ธีรวัฒนา นางสาววิมลภารมาศเป็นต้นได้ทอดผ้า แต่บังสุกุลเพื่อข่าวบุญ อุทิศถวายบูชาคุณหลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่คำมีพระเดชพระคุณพระธรรมติติยาน พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์มานิตถาวรมหาเถระและก็อุทิศให้คุณแม่ชีเตียงคณาวันพ่อพรแม่กองภารมาศแม่บัวพันธุ์บุตรจันทร์พร้อมญาติญาติ ในถึงสีหน้าแววตาญาติญาติของเราทุกท่านทุกคนเด้อหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ปองธรรมสังเวชทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้ตัวเราท่านทั้งหลายก็บ่ายหน้าไปสู่ความตายทุกขณะพุทธองค์จึงตรัส ให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทหมั่นสร้างสมอารมณ์คุณงามความดี จะได้เป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาติเมเอตสังสโย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
มอบผ้าไตรให้เด้อ อนุโมทนาพระมนัสภูริปัญโยวัดหนองบัวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมบุญปฏิบัติธรรมในหนึ่งพันบาท อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ พออุบลเพิ่นก็ไปถวายบูชาเข้าพระพุทธก่อนเด้อ น้อมถวายบูชาเข้าพระพุทธ มาตกาภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายทั้งปวง โดยพร้อมเพรียงกันตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธานา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ป
ง
ริสุทธัง
นิพพานั
นิพพานัง
งปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานัง
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมั
อิมัง
งสุปพยัญชนะสัมปันน
สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนั
สาลีนา
ง โอทนั
โอ
ง
ทนา
โอทกังวร
อุทกังวลัง
ัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
กแห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เอามาบัดนี้พออุบลยกมือเส้นหัวแล้วก็เอามาจับไทยธรรมทางปีเด้อ ก็ตั้งหันละแม่ก้อนให้ประจับอยู่หันละมาเจ้าปีมาปี อ้าว แล้วเอาตั้งหันละเอาโลด อ่าคงจะพร้อมเนาะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
มาตกามภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ มาตกามภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สะปริวาราน
สะปิริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาต
อัมหากันเจวะ
ุ อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทินันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง กาลกตานั
กาลกตานัง
ง สัพพสัตตานั
สัพพสัตตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มาต กรรมภัตตาหา
มาตกาภัตตาหาร
ร ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
มาตกรรมภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพา
คือมรรคผลพระนิพพาน
น ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวร
สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหล
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ถวายแด่หลวงปู่ขา
ถวายแด่ หลวงปู่ขาว
ว อนารโย
อานาลโย
หลวงปู่คำมี
หลวงปู่คำมี
โคลถา
โคลถา
พระเดชพระค
พระเดชพระคุณ
ุณ หลวงปู่พระธรรมทิติยาน
หลวงปู่พระธรรมกิติยา
สิงห์สุทธาจิตโต
สุธากิโต
พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จ
พระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จ
พระมหาวีระวงศ์
พระมหาวีระวงศ์
มานิต
มา นิต
ถาวโร
ถาวโร
เป็นต
เป็นต้น
้นและขออุทิศให
และข้ออุทิศให้
คุณแม่ชีเตียงคณาวัน
คุณแม่ชีเตียงคณาวา
พ่ออ่อนแม่กองภารมา
พ่ออ่อนแม่กองภารมา
แม่บัวผันบุตรจันทร์
แม่บัวผันบุตรจา
เป็นต
เป็นต้น
้นบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุรพ
น บุร
ชน
พาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ผีสางวิญญาณเปรียตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณ
พระแม่นางธรณี
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกภพทุกชาติ ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุการ
และอนุโมทนาสาธุการ
เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความทุ
ถ้ามีความทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากท
ขอใหุ้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร
การให้สิ่งของ ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะขาย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันด
นี้ พานะ
ปานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโย
ุ
โห ตุ
ถวายผ้าไตรจีวรเด้อ ถวายผ้าไตรก่อนเนาะ ถือว่าเป็นตระกูลนักบวชดีเนาะ บัวขาวบัวพระธรรมติติยาเจ้าพระคุณสมเด็จ เป็นต้นอาหนึ่งสองสามสา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาภัตตาหารเด้อบัดเอาภัตตาหารก่อนเนาะ ยกความอุบล ถวายให้ผ้าไตรจีวรนั้นเป็นส่วนของเครื่องนุ่งห่มภัตตาหารสังฆทาน จะได้เกิดเป็นข้าวน้ำโภชนาหารนั้นเป็นทิพย์ สำเร็จประโยชน์แก่ญาติญาติหนึ่งสองสามสา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาต้นบุญได้บัดนี้เด้อ ภัตตาหารในหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทสร้างตึกสงฆ์อาพาธ ธนาคารโลหิตที่โรงพยาบาลหัวตะพานเนี่ยบ่ทันได้เลี้ยวดอกเด้อ สี่พัน บาทบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาอีก หนึ่งพัน บาท เตรียมสาธุการพร้อมกันมาจับน้ำกันมา เอาหนึ่งสองสามสา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ เมตตาคณะสงฆ์นะครับนิมนต์เป็นตัวแทนรับไทยธรรม มีน้ำดื่มผ้าห่มเป็นต้นคุณโยมแม่วันหน้าเนาะแม่นว่า โยมนกเป็นต้นพระมหาธนวัฒน์จารุวันโน ว่าที่ปริยัติธรรมเก้าประโยคเนี่ยเป็นสอบได้เด้อปฏิสอบเนี่ย ไปเดือนมกราแม่ศรีจันทาสิงห์ผู้ความลูกหลานหนึ่งพันบาทเอาถวาย น้ำดื่มพร้อมบริวารสาธุการพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเด้อหนึ่งสองสามสา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ อาบัดนี้ขึ้นนั่งประจำที่จงคอยเชิญเทวดาเด้อ